เดี๋ยว เอ่อ <coughs> ขอนอกเรื่องขอนอกเขาเรียกอะไรนะ เราเครียดกันมาแต่เช้าแล้ว แม่ขออนุญาตนอกนอกนอกเรื่องนิดนึง มักกะเบิงบ่มักกะพานเด้อ แม่มาเจอเอ่อ หนูนาสวีเดนเนาะเออแม่ยายนี่นี่เออเราไปเฮ็ดหน้ามาใหม่แม่ก็ว่าเรางามอยู่บัดที่นี่แม่เรามาเจอคอมเมนต์ เออคอมเมนต์ไหม เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ช่องยายนีก่อนตลกมากเลยทุกคน อ่าเล่าว่า โอ้ยายนี่นี่คนติดตามเราหกแสนนะเด้อ เฮ็ดอยู่ไสนอจมูกคือเป็นตาย่านแท้ยายเอ้ย คนเก่าหายไปไสให้เกาหลีเขาเฮ็ดทำไมในเด้อยายว่าซั่นเออ คนนี้บอก จริง เหมือนจมูกหมา คนนี้บอกว่า ตอนแก้มมีโหนกสวยกว่าจมูกที่ทำครั้งแรกสวยหน้าเก่าแต่งหน้าแลสวย หน้านี่ไม่สวย เสียชื่อยายนีหมดจริงๆยายนี่เจ้าอย่าว่าคน <laughs> คอยบ่ได้ผมบ่ได้มาบูลลี่เจ้า แต่ว่า <laughs> คอยมักคอมเมนต์นี่มันตลกดี คนนี้บอกจมูกเบี้ยว อืมคนนี้ว่า คืองามขึ้นแต่เอ้ยแต่สำหรับส่วนตัวแม่หญิงแม่หญิงก็ว่า ยายนีเราเราสวยเด้ หน้าใหม่เขาอยู่เด็กมากเลย อืม คนนี้บอกเหมือนนางเอกแก้วหน้าม้าสมัยก่อน <laughs> โอ้ย อันนี้อันนี้ผู้ชายเด้อวันนี้ ก่อนอื่นขอโทษยายนีมากครับ เป็นผู้ชายไม่อยากติยายนีคนที่ผมดูมาหลายปีคนนั้นสวยธรรมชาติจริง ๆ แต่ตอนนี้ไม่ได้เผือกครับ แก้ไขจมูกเถอะ <laughs> มันน่ากลัวจริงๆ คนนี้บอกว่าหน้าตายิ่งน่ากลัวก็ไปทุกวัน อืม แนะนำเด้อยายเปลี่ยนการเขียนคิ้วไหมเสียดายจมูกจ้ะ เออ นี่คือแม่มาอ่านคอมเมนต์แม่รู้สึกมันตลกดีมันคลายเครียดได้ อืม สวยค่ะ เหมือนนางเอกอินเดียสมัยก่อน ใช่แม่ก็ว่า อืมคุณนี่หนูน่าสวีเดนเนี่ย ตั้งแต่แกไปทำหน้ามาใหม่แม่ว่าแกสวยนะ ดูเด็กอะ่ะ อืม ดูเด็กหน้าสวย ดูเด็ก ดูเปลี่ยนไปเลย ดู อ่อนเยาว์นะ แต่ คนที่คอมเมนต์แบบนี้แม่ก็ไม่รู้ว่า เขาคิดยังไง เออ อ๋อลูกกบโปอีกแล้ว อืม เดี๋ยวบังให้ลูกกบก่อน <coughs> เออ แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง แต่โดยส่วนตัว เพราะว่าแม่เป็น เอฟ ซี หนูนาสวีเดน แม่หนูนานี่ นานแล้วตั้งแต่เพิ่นยังอยู่สวีเดนพุ่นละอืมจนว่าเพิ่นกลับมาอยู่เมืองไทย แม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของเพิ่นเพิ่นรอบนี้ทำจมูกทำหน้าอะไรแม่ว่าสวยนะ ดูเด็กดูเด็กอะแต่แม่นึกขำ <laughs> คอมเมนต์เนี่ย เอาจังซี่ละซ้ำนี่ละเด้อคลิปนี้เบาๆเบาๆเออเอาคำคำห้าเสริมเสริมกันไปบ้าง เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปนะทุกคนสวัสดีค่ะ